นปิดกั้นและ อาจจะถูก ปิดสนาม เนื่องด้วยสมัยก่อนเนี่ยพรบสนามชนไก่เนี่ยปีพศอะไรนะพี่
ตั้งแต่
ปีพศแล้ว 2500
รัฐมนตรีเท่าที่จำได้นะ
ครับพี่
รัฐมนตรีสิทธิ์จิรโรจน์เนี่ย
ครับพี่
เขาก็จะออกกฎกติกาเพื่อจะปราบการพนัน
ครับ
ของคนไทยไม่ให้มันมั่วสุมกันมากเกินไปละแต่ว่าเขาก็ไม่หักด้ามพร้าด้วยเข่า
ครับ ครับ
ท่านก็ออกกฎมาว่า เอาอย่างนี้ไอ้พวกที่ตีไปอยู่เนี่ยมีใบอนุญาตน่ะตีได้เพราะมันเป็นการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายไก่ชนเนี่ย
อ่า ใช่ ผู้ถือ
แต่ต้องไปตีตั๋ว
ใบอนุญาตอยู่ครับ
ก็เลยบอกว่าเอางี้ เพื่อจะ ให้ค่อยทยอยปราบการพนันให้หมดไปเนี่ย
ครับ
ให้เจ้าของไก่อะ
ครับ
เจ้าของบ่อนไก่ที่มีใบอนุญาตอะ
ฮะ เจ้าของตั๋ว
เจ้าของตั๋วเนี่ย
ครับ
ถ้าเสียชีวิตลงไปให้ใบอนุญาตบ่อนไก่นั้นน่ะหมดไป
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไป
ครับครับ
จนกระทั่งตอนนั้นนะพวกเราเนี่ยทำเป็น
อ่า ครับ
สมาพันธ์กันขึ้นมาตั้งกันขึ้นมาโดยผมได้รับเกียรติให้เป็นนายกสมาพันธ์ สมาคมสมาพันธ์ไก่ชนไทยเนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำไงก็เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่กันเพื่อจะ
ก็คือพี่ฤทธิ์เนี่ยเป็นโต้โผเลยนะเป็นแกนหลักเป็นแกนนำเป็นคนที่บุกเบิกเลยแล้วก็รวบรวมพี่ฤทธิ์ลือชาเนี่ยรวบรวมพี่น้องและบรรดาชาวบ้านและก็มีสสบางท่านรัฐมนตรีบางท่านก็ให้เกียรติและร่วมมือกับพี่ฤทธิ์ลือชา
เจ้าของบ่อน
จึงพี่ฤทธิ์ลือชาก็ได้นำทำหนังสือ ยื่นไปที่รัฐสภายื่นไปที่กรรมาธิการ
กรรมาธิการแล้วก็ไปที่
การเกษตร
โดยตรงเจ้าสังกัดเลยคือกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมก็โชคดีเนาะ
ครับ
ได้มีรัฐมนตรีเป็นมุสลิมด้วย
แต่พี่ก่อนเราจะโชคดีเนี่ยหลายรอบนะพี่ไปแล้ววืดไปแล้ววืดเนี่ยโอ้โหหลายปีนะพี่นะกว่าจะสำเร็จเนี่ย
ไป จะไปมือใจ ก็ฟ้าดินคงจะบันดลบันดาลให้พวกเราได้มีไก่ชนกันต่อมาเรื่อยๆและได้เห็นโฉมหน้าไก่ชนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยว่ามีราคาแพงขนาดนี้เดี๋ยวจะมาพูดต่อไปเอาพูดเรื่องใบอนุญาตก่อน
ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ
ท่านวันนอเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวแล้วยังไงเนี่ยมันจะต้องไปแก้ที่สภามันต้องไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะว่า
ใช่ครับ
เขารัฐมนตรีเขาสั่งมาแล้วเป็นแบบนี้กฎกติกามาแบบนี้แล้ว
ครับครับ
ก็ผมก็ไม่รู้นะเราก็ปรึกษากันเนาะหาวิธีเอ๊ะทำไงจะช่วยให้ไก่วงการไก่ชนให้มันมีต่อไปได้
แล้วก็ปรึกษากัน
ก็ กระซิบท่านเลยบอกว่าท่าน
คือเอา story นะกว่าจะสำเร็จได้เนี่ยเราต้องเอาไก่เนี่ยไปชนกันหน้ารัฐสภา
โอ้โหตอนนั้นเยอะมากทำทุกวิถีทาง
ต้องไปเดินขบวนกัน ต้องรวบรวมพี่น้องสารพัดทุกวิถีทาง
ทำทุกวิถีทางก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งมาสำเร็จเอาตอนที่ท่านวันนอนี่แหละครับเขาท่านก็เลยออกกฎกติกาให้ว่าเอางี้ละกัน
ครับ ครับ
ไอ้ที่ตีกันนะหมดก็หมดไป
ครับ
แต่ว่าถ้าจะมีใหม่เนี่ยจะต้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ครับ
เป็นผู้พิจารณาว่า มันยังไงตีได้ไหมอยู่ใกล้โรงเรียนไหมใกล้วัดไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
มีการดูแลดีไหมการความสะอาดจะเกิดโรคอะไรเนี่ยมีการ
ใช่ใช่ ครับ
ดีไหมแล้วก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดออก ใบอนุญาตให้ใหม่ไอ้ของเก่าก็หมดหมดหมดไปเรื่อยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับใบอนุญาตเก่าก็น่าจะหมดไปแล้ว
ครับ
ซึ่งโอ้โหเป็นหายนะอย่างแรงเลยเนาะ
ใช่แต่ถ้าตอนนั้นพี่ฤทธิ์ไม่เดินเรื่องช่วยเหลือชาวเกษตรกรชาวพี่น้องเรานะให้ได้มี
ถ้าไม่
สนามชนไก่ใหม่ขออนุญาตใหม่เคลื่อนย้ายถ่ายโอนได้
อืม อืม อืม
นะฮะโดยขึ้นด้วยดุลพินิจของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยแต่ถามว่าตรงเนี้ยกว่าเราจะต่อสู้มาเนี่ยพี่ฤทธิ์ก็ต้องใช้
อืม ยากมากมาก
โอ้โหเรียกว่าความสามารถที่เต็มที่อ่ะเพื่อทำให้พี่น้องเนี่ยได้มีสนามชนไก่
ยากมากมากเลย อืม เกิดขึ้น
กันมาได้อย่างทุกวันนี้
เพราะว่าไก่ชนเนี่ยถ้าไม่มีสนามชนไก่นะครับผมจะเรียนให้ทราบว่า
ครับ
มันก็ไม่มีราคาอะไรเลยมันก็จะเป็นแบบไก่ย่างวิเชียรบุรีเงี้ยตัว200-300
ใช่ ใช่
บาท
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้นะครับไก่ชนเนี่ย ของ พวกพี่ไหนเนี่ยเจ้าเบิร์ดเนี่ยมันเท่าไหร่ก็ไล่ตัวเนี้ย
ครับ ครับเชฟเบิร์ต ก็จากชาวบ้านธรรมดาตอนนี้ก็เป็น จะเรียกว่าเศรษฐีก็ได้นะแล้วก็เป็นอาชีพที่ พี่น้องทุกคนเนี่ยจับต้องได้
เออ
ชาวเกษตรกรทุกคนจับต้องได้ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอยู่ๆมาเนี่ยมีเงินเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านปลูกบ้านซื้อรถได้โดยที่เป็นอาชีพไก่ชนถามว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าอาชีพไก่ชนเนี่ยเป็นพนันไหมมันไม่ใช่การพนันมันคือสันทนาการการชนไก่เนี่ยเวลาเดิมพันเนี่ยนะฮะเงินรางวัลเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเล่นคนเดียวนะก็จะมีพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยลงขันกันแต่เวลาชนะตูมขึ้นมาเนี่ยสายพันธุ์ของเขาเนี่ยชาวบ้านนะฮะนำไปสร้างอาชีพได้
เออ ใช่ เออ อืม
นำไปขายลูกขายสายพันธุ์เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมซึ่งไม่ต้องรบกวนรัฐบาลเลยเพราะมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นความสามารถความรู้ของชาวบ้านบางครั้งเนี่ยชาวบ้านเนี่ยทำพืชไร่เกษตรกรเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวฝนแต่มีไก่ชนอยู่ใต้ถุนบ้าน
ใช่
นะฮะก็สามารถมีอาชีพไปแล้วส่ง